เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สวัสดีครับเราอยู่ในช่องผู้สอนลำเพลิน Official นะครับ
ก็อื่นหลายก็ว่าเรื่องตัวลูกสาวพอได้
แม่น
ครับ
มีรายดอกรายได้
มีรายได้เนาะ
ก็เลยว่าบอกให้บักหลามานะเอาจ้างสาวพจมานนี่แหละพอได้เฮ็ด
ขาดอิหยังขาดแคลนหยังก็บอกผมก็ได้
อันใดบ่ถือบ่ควรก็จั่งบอกเอาก็เลยว่าจั่งซี้
ช่วย
ครับผม
ก็ให้อีหลีแหล้วเนาะเพิ่นก็ดีอกดีใจเดะเฮ็ดจั่งใดเพิ่นบุญเที่ยก็จั่งได้เอาก็ดีใจนำอืมแม่แม่เพิ่นก็ฮักก็แพงคือกันแต่ว่าขอให้เป็นคนดีแค่นั้นล่ะตั้งใจทำงานสู้เท่านั้นเราเป็นเลือดนักสู้เราต้องสู้
มีเงินมีเงินส่งกลับบ้านก่อนไงล่ะบัดนี้แม่นบ่
อืม ให้เฮงๆให้ปังๆเด้อมีเงินส่งกลับบ้านแล้วแต่ว่าอันนี้ต้องไปซื้อรองเท้าซะก่อนพี่น้องก็สิเห็นสภาพรองเท้าเพิ่นแหล้วเนาะก็สิว่า
อืม
นี่
อืม นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยขอโทษขออภัยหลายๆนี่ล่ะพี่น้องรองเท้าเพิ่นนี่เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องฟ้อนก็ฟ้อนบ่ได้ย่างก็ย่างยากๆบ่ได้ว่าเว้าจังซั่นจังซี่พี่น้องเออนี่ได้ไปซื้อใหม่ก็สิสั่งให้เอาส้นเท่าใดก็สามนิ้ว
มัน
สามนิ้วเบอร์สี่สิบสี่เห็นบ่
ครูไก่ผมก็อยากได้ไม้อยู่ดี
เออ
มันสูงโพดมันสิล่ม
อันปกติลูกโป่งตัวนี้มันสิขิวบ่นะมันคือเหม็นบัดนี้
เอาเอาเท่าไหร่นิ้วครึ่งสองนิ้ว ใครที่สร้างก็บอกเลยผู้ที่สร้างพร้อมกันเลยไม่ได้มาพร้อมกัน
สองนิ้วพอดี
สองนิ้วได้แม่ ถ้าสร้างเดี๋ยวเขาต้องเขาต้องถามก่อนเลยลูกต้องถามก่อนว่าอันสร้างสิว่างบ่หรือว่าบางเที่ยเพิ่นสิตัดไว้มีเบอร์ให้เขาไปเลือกก็ได้
โอ้
อืม
เบื้องหลัง
มันย่อยเข้าปากเจ้าของแล้วนั่น
โอ้สวัสดีผู้ฉากเบื้องหลังผู้ละเจ๊กุ้งเป่าเบิดลมก่อนนะพี่เอ้ยอืมดีอกดีใจน้ำลูก
บอกมาแต่ฟองโดยกินเบา
สาว แม่นเออสาวลำดวน
ถ่ายรูปไว้ไปถ่ายรูปไว้ไป
เก็บกับห้องเก็บมาที่นี่
ถ่ายไปถ่ายรูปไว้
ทายไว้ทายไว้
แค่มินิปีโรงแรมนะโลก
ทายก็สิทายกับสิไปส่งงานนี่แบบว่ากันที่ไหนเออ
นี่ครับ คือน้องมานะนะครับ ผมเซอร์ไพรส์พี่แดนเซอร์นะครับ ผมวันนี้เป็นวันเกิดของ
เรียนของเขาเป็นคนดีเพราะว่าแต่ว่า
อ่า ผู้จัดการบ่
สำคัญ
ผู้จัดการของมานะวะ
ให้เขาได้
อือน้องมานะก็เลยเซอร์ไพรส์
สาวลำดวนก็ต้องน้อยอกน้อยใจอยู่เพื่อ่เขาได้ก็มี
นี นะครับผม
บ่ได้ก็มี
เมื่อวานนี้
วงบักใหญ่เลยครับ
เออ เจ็บขานั่นน่ะคอยยางมื้อนี้แล้วสิพาไปจัดการให้มันแล้วสาวเล็บครบนี่สิพาไปนี่ให้แล้ว
พ่อแม่พี่น้องครับ
ใจ
เป็นจังไดก่อนไอ้ไอ้ที่เป็นจังไดก่อนไอ้กึมไอ้พิมพ์ไอ้พิมพ์
เออ ตอนนี้บ้านตอนนี้บ้านได้เห็น
กับกับมีไข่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 ขึ้นไข่ลงครับผู้ครับคันเสียตกไป
แต่ว่าห้าม
ยังบอกให้ได้คงที่
แล้วก็ลง
ห้ามให้ใครขึ้นสูง
เนี่ยครับ
ถ้าใครขึ้นสูงอ่ะมัน มันเป็นแต่ยาน
มันเมื่อนั้นก็ไข่ขึ้นสูงบัดนี้ว่าจัง
แม่นถ้าใครขึ้นสูง
ไอ้ช่วงให้เจ้าไว้เต้าทีมก็ได้พี่น้อง
ถ้าใครขึ้นสูงมันเสียนะบ่
ลางานสองมือแล้ว
เป็นหลายเป็นหลายอีหลี
เป็นไรแห้ง
เป็นหลายแฮง
เออ
มื้อเช้านี่อยู่โรงพยาบาลฉันกันนั่นกัน หมอกับมักคันเราสี่คนน่ะ
เออ นั่นแหละนี่แล้วเพราะว่าหูพุ่นเนาะเธอเนาะสิเป็นจังซี่ล่ะ
เพื่อสิคง แม่น
วันนี้เป็นเดี๋ยววันนี้
อืม
ก็คือพอนั้นขึ้น
เออปล่อยมันซะก่อน
ห้ามให้เครียดแล้วก็ห้ามให้นางไข้ขึ้น เบิ่งพุ่ม
คือต้องรักษาไข้ให้ได้
แม่นคือบังคับให้มันต้องคือบังคับให้มันต้องกินยากินข้าว
บ่ให้ขึ้นให้ลง ต้องกินบ่กินบ่ได้
เจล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 
ตามสั่งตามหมอสั่ง
เจล เจลล่อลื่นโอ้ยมาแม่น
โอ้ย
รถขาย
คนละอันกัน
เจล เจล
พี่ไว้
เทวะ
โอ้ย
ไป
โอ้ยบ่แม่น
เอา
เจลรถไทย
เออเจียวรถไข่เออ
ปากลวง
บอก กันเล่นภาพไปทั้งอื่นแม
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน่ อาสุขสันต์วันเกิดเด้อคุณโค้ดนะครับผม
กำลังสีซึ้งหามันนี่เป็น เดี๋ยวไปห้างเจลล่อลื่นบ่ได้
นิสัยดีนะนิสัยดีนะครับ
ครับ
ว่าในสาวแสง
โมเจ็บเลย
ผู้ไกลก็จะไม่ดีให้
สีใคร
ไปเปลี่ยนทำไมสุดหัน
ผู้ไกล
เว้าบ่ค่อยเก่ง
เป็นทั้งเป็น
บอค่ะแม่
เว้าเว้าบ่ค่อยเก่งครับพี่น้อง
ครูเป็นพ่อคนที่สอง
ถามไหม
บ่อยากอยากให้เพราะอวยพรกันยังไม่ได้
เพิ่น
เก็บให้
ให้
บ่ท่านบ่ท่านได้อวยอยู่ว่าติ
ดีๆวันนี้
โอ้ดีใจดีใจนะบ่ก็บ่มีความสิเว้าคือกันกับเธอ
แจกไปฝากเซเว่น เขาเอิ้นว่าคนบางคนอ่ะเงินพวงมาลัยพวงนี้วันเกิด
อืม
สามารถตั้งหลักได้เลย
แม่ แม่
แม่
แมนเอาอันนี้เฉพาะบางคนนะ
อีหลี
อีหลี
บางคน
บางคนก็ตั้งหลักได้คือจังอั่งเปา
สำหรับบางคนเงิน เงินจำนวนนี้ก็คือใช้ได้
เงินแค่นี้อาจอาจจะไม่
ตั้งโตได้เลย
แค่ ไม่ถึงวัน
บางคนแม่
ไม่ถึงวันไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำ
ใช่ อย่างเช่น อั่งเปา
ไปได้
บ่แม่นอั่ง
ถ้า
แบบรอเลย
เปานี่เลา
เดี๋ยวเวลาไลฟ์เบิดได้หนึ่ง
เล่านี่ ภาระเราหลายรับ
โอ้ได้
ลายลายลาย
ผิดชอบทุกอย่างบ่แตกต่างกันชีวิตเฮา
ลายแต่ว่ากะสู่ไปครับ
เออ อืมแต่ก็สู้บ่สู้บ่ได้
มันก็มี ยามได้ยามขึ้นยามล่ง
แม น
ยามเขาเอิ้นว่า
อิหยังก่อคือ
ยามขึ้นอย่าหลง
ขึ้นขึ้นอย่าลง
ยามลงอย่าท้อ
เออ
คือ
ขึ้นอย่าลง
ชีวิตเฮามันมีขึ้นมีลง
ลงอย่าท้อ เออมีอย่าเฝ้าว่าเจ้าของมี
ยามมันมีเฮากับ แมน
ทุกข์อย่าเฝ้าว่าเจ้าของทุกข์มันยังเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งอย่าง
ถูกต้อง
มันจะเกิดขึ้นได้เหมือนลำดวนค่ะมันพลิกชีวิต
ฮักแพงเบิ่งแยงกัน เอ อ
ชีวิต
มาเยอะมาก
นี่
ชีวิตเคย
ลำดวนกัน
เลย
เคยจับเงินวันละ
มีชีวิตได้มานี่ก็ย้อนแฟนกับแฟนเพลงเอฟ
เคยเคยจับเงินวันละหมื่น
ซี สาวน้อยเพลงเฮา อืม
ขี่ไล่ก็หมื่นสองหมื่นเอา
แม่นแต่สมัยตะกี้บ่อยากพาก
แต่ก่อน แล้วถึงมือกับบ่มีกับบ่เป็นหยังนะครับผมก็คือ
บ่เป็นหยังแต่ก็สู้คือเก่า
ก็เขาอย่างน้อยเขาก็เป็นสามารถสอนเราเลยว่าเวลาเขาฝ่ามีเขายามมีเขาฝ่าเก็บเขาเอา
หลายๆเด้อพี่น้อง
ใส่เงินประมาท
ความสวยดีใจที่มือที่บ่คิดว่า
สาวแสงแล้วใส่เงินเป็นอยู่ดอกแล้วประหยัด
ดีปานนี้ดีบ่ดีมื้ออื่นมีเซอร์ไพรส์
คนคนหูผู้ดี
เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ
แล้วขอสื่อโตคู่ไก่มาอยู่น้ำได้บ่
ให้ลูกไป อ่า
ขอสื่อโตสาวแสง
เดินทางกันต่อเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดี
ฮะ
ขอซื้อตัวจากคู่ไกลบ่
แม่นขอสื่อโต
ปาด
เขาคือว่าบ่ให้เขาอัน ออกจากงานง่ายเขาว่าให้แจ้งมันเตะ เขาว่าแจ้งจังจังเมื่อได้บ่เพิ่นอันไทบ้านว่าย่านสร้าง เขาเจ้าย่านสร้างเหยียบเฮา
แม่นครับอันเพราะว่าทางทางที่เราจะไปมันเป็นทางสะผ่านของสร้างนะครับ
ก็ว่าไปเนาะ เจ้าไทบ้านก็ได้
เวลามันจะมาทุกมือเลยว่าซั่น
อืม
เพราะว่าไอ้เพิ่นเพิ่นมาบอกผมว่าสร้างสิมาซุมื้อ
มันมาซุมืออยู่แต่หมายคือคนแถวนี้ก็ต้องสัญจรซุมือแหม
แม่นแต่ยังมาตอนนี้ก็ยังมาแล้วตอนนี้
แม่น
นั่นแหละ
นั่น
สิไปท่า
เอาเข้าใจล่ะ
มันจังได๋
ใช่ล่ะ นี่เด้ นี่
นั่นแหละตัวสร้างนี่
อันนี้ก็
นี่ไหม
บางหันป้ายป้ายป้ายอ้ายแล้วใหญ่แห้งเลย ผ่านมานี่ขี่มานี่มีป้ายมีป้ายเราเกือบทุกจุดน่ะ
เอาไว้อุ้งอิงยังแบบบ่มี
บ่มีแม่นอันนี้เป็นเป็นป้ายของหลวงพร้อม
ที่เขามาคือระวังช้างเห็นบ่
เออ
เอฟซีเจ้าหลายอยู่นี่ไอ้
แม่นบ่
จะโมเมนต์ช้างธรรมดาช้างป่าพร้อม
ดูดีใจดีบ่นี้ ป้ายกันเหลืองเหลืองๆหรอกเนาะ
แม่น สะท้อนแสงพร้อม
การรถต่ำผู้ใดบุ
การระบุข้างถนนลาดยาง
เพราะว่ายามมันขามทางมันไม่ได้ขามตัวสองตัวดิ
แม่นบ่
มันขามเป็นขะโลง
อะโขลง
มันขามเป็นขะโลง
โขลง
ประมาณร้อยกว่าเสียก
เออเราก็เสียกเสือก เชือก
เสียก
เชือก
เออ
ช้างเขาเรียกเป็นเชือก
ช้างเขาเรียกเป็นเสียก
แล้วพี่ช้างล่ะ
เรียกเป็นคน
ฮะ
หรือจะเรียกเป็นโตก็ได้ ไม่มาเฮ้ย
ไม่ ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า
ฮะ
ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะลามาลุง
ไม่มีหรอกมาจะดราม่ามีแต่มาม่า
ไม่ ไม่ไม่ชอบไม่ชอบรถทัวร์สักเท่าไหร่ ชอบเป็นรถตุ๊กๆ คันน้อยๆพอ
รถทัวร์ก็ติดแอร์เนาะ
นะครับบรรยากาศนะครับหลัง
ไปแล้วขอบคุณนะครับ
เตยลานะครับพ่อแม่ครับ ครับผม ทรงเลงกันครับ นี่นะครับบรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้องครับ ให้พ่อแม่พี่น้องก็ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับในช่วงนี้ นะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสาม จะตีสี่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องกัน นะครับ ให้พ่อให้ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจัดน้องฟิล์มให้เบิ่งกันนะครับ ว่าเป็นจังใดแน่แล้วตอนนี้อาการเป็นแบบใดแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายน้องฟิล์มให้ดูกันนะครับผมน้องชายผมก็ ดีขึ้นแน่เลยละครับ อันนี้ก็ อันนี้แห้งนับมือแห้งง่ายขึ้นครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยกันนะครับ ผม เอฟ ซี เอ แซมกับมากดน้ำแน่เด้อครับผม สวัสดีครับ